สวัสดีทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังเรื่องเล่าเกร็ดตำนานนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมานำเสนอชีวประวัติ สุดยอดพระเกจิอาจารย์จังหวัดอุบลราชธานีครับ หลวงปู่ประเสริฐ สิริคุตโตแห่งวัดป่าเวฬุวันอรัญญวาสีครับ ประวัติหลวงปู่ประเสริฐ สิริคุตโต วัดป่าเวฬุวันอรัญญวาสี อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่ประเสริฐท่านเป็นลูกศิษย์ขององค์หลวงปู่ผางนะครับ และยังเป็นหลานแท้ๆ สืบเชื้อสายโลหิตตระกูลครองยุทธของหลวงปู่ผางอีกด้วย หลวงปู่ประเสริฐท่านเป็นพระปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มีเมตตากรุณาเป็นเลิศ มีปฏิปทาจริยวัตรที่งดงามน่าเลื่อมใส เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวกุดเกษียณและหมู่บ้านใกล้เคียง หลวงปู่ประเสริฐท่านเกิดในตระกูลลูกชาวนา เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 9 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2499 นะครับ ณ บ้านกุดเกษียณ จังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อคุณพ่อพาคองยุทธ มารดาชื่อคุณแม่มีคองยุทธ มีพี่น้องร่วมกัน 12 คนครับ หลวงปู่เป็นคนที่ 9 นามเดิมประเสริฐคองยุทธ วัยเด็กหลวงปู่ประเสริฐท่านเป็นคนขยันทำงาน ช่วยบิดามารดาทำเกษตรกรรม ท่านอยู่แต่ทุ่งนา จนชาวบ้านไม่คุ้นหน้า นอกจากการทำนาแล้ว ก็ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ตามสภาพ ท้องถิ่นในสมัยนั้นด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านกุดเกษียณ หลวงปู่ประเสริฐท่านเป็นผู้ที่มีความจำดี อ่านคล่อง เขียนคล่อง เป็นที่รักของเพื่อนฝูง หลวงปู่มีอุปนิสัยมีเมตตากรุณา มีความขยันอดทน มีปัญญาเฉลียวฉลาด ถือความสัตย์ ชอบทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม เมื่อถึงวัยเกณฑ์ทหาร หลวงปู่ผางท่านถามหลานชายว่า อยากเป็นทหารหรือไม่อยากเป็น หลานชายตอบว่าไม่อยาก หลวงปู่ผางจึงเป่ากระหม่อมให้หลานชาย ตอนนั้นหลวงปู่ประเสริฐกล่าวว่า ตอนถูกเป่า เย็นตั้งแต่หัวกระหม่อมไปจนหมดทั้งสรรพพางกาย พอไปเกณฑ์ทหารปรากฏว่า หน้าอกกว้างไม่ถึงเกณฑ์ ทั้งๆที่หน่วยก้านส่วนสูงมากถึง 185 เซนติเมตร จึงรอดจากการเกณฑ์ทหาร หลวงปู่อุปสมบทในปีพ.ศ. 2520 ในคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายณวัดกุดเกษียณตำบลเขื่องในอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีพระครูสาธุกิจจาธรหลวงปู่คำมีนะครับเป็นพระอุปัชฌาย์และก็พระครูพินิจศิลคุณหลวงพ่อแสวงเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และได้ศึกษาพระธรรมวินัยเป็นเวลา1 ปี จนมีความรู้พอสมควร ในปี 2521 นะครับหลวงปู่ผาง ได้มาตามถึงที่บ้านกุดเกษียณเพื่อให้ไปบวชเป็นพระภิกษุ ฝ่ายธรรมยุต สึก ออกจากพระจากมหานิกายนะครับเพื่อเข้านาควัดอุดมคงคาโดยหลวงปู่ผางเขียนจดหมายฝากตัวมอบให้เจ้าคุณพระปิยทัศสีอุปัชฌาย์และเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิฝ่ายธรรมยุต หลวงปู่ประเสริฐจึงได้เดินเท้าข้ามภูผาแดงไปตามลำพัง จนถึงวัดศรีแก่งค้อจังหวัดชัยภูมิ ญัตติเป็นพระ ธรรมยุตนิกายเมื่อวันที่ 22 เมษายน ปีพ.ศ. 2521 เวลา 13:30 น.ณ วัดศรีแก่งค้อตำบลช่องสามหมออำเภอแก่งค้อจังหวัดชัยภูมิโดยมีพระปิยทัสสึ เจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิเป็น พระอุปัชฌาย์พรรษาที่1ถึง5พอก็คือปีพ.ศ. 2521 ถึงปี 2525 นะครับจำพรรษาที่วัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่น ได้เดินทางไปกราบศึกษาพระธรรมวินัยพระธรรมกรรมฐานวิปัสสนาวิชาความรู้ต่างๆนะครับ กับหลวงปู่ผางและได้อยู่อุปถากหลวงปู่ผางที่วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับในตอนนั้นท่านตั้งสัจจะไม่รับกิจนิมนต์และ ปิดวาจาสำรวมไม่คลุกคลีกับหมู่คณะโดยไม่จำเป็น อยู่ดูแลหลวงปู่ผางจน มรณภาพดับขันแล้ว จึงออกจากสำนักแล้วเดินทางธุดงค์ไปตามรอยต่อของพม่านะครับ ท่านได้ออกเดินธุดงค์หลายปี และเดินทางมาพักที่วัดเขาตังเงาะอุดมพร กับหลวงปู่จื่อนะครับ ผู้เป็นศิษย์ผู้พี่ของหลวงปู่ประเสริฐ แล้วจึงออกเดินธุดงค์ไปกราบ ศึกษาพระกรรมฐานวิปัสสนาวิชาต่างๆกับหลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปังแล้วก็ หลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป้อง หลวงปู่บุญจันทร์วัดถ้ำผาพึ่ง และออกเดินธุดงค์กลับมาจำพรรษาที่วัดอุดมคงคีรีเขตจังหวัดขอนแก่น หลวงปู่ผางได้พาหลวงปู่ประเสริฐได้ไปกราบพ่อแม่ครูอาจารย์หลายๆรูปนะครับ เช่น หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่เทศเทศลังสี หลวงปู่คำดีและ พ่อแม่ครูอาจารย์สายหลวงปู่มั่นอีกหลายองค์ แล้วเดินทางกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดอุดมคงคาคีรีเขต คอยอุปถากหลวงปู่ผางจนท่านมรณภาพ หลวงปู่ประเสริฐยังเป็นศิษย์น้องของหลวงปู่จื่อและหลวงปู่นงอีกด้วย ก่อนหลวงปู่ผางท่านจะมรณภาพ ท่านได้มอบบาตรคองของท่านให้กับหลวงปู่ประเสริฐได้เก็บไว้ใช้จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ปัจจุบันหลวงปู่ประเสริฐท่านจำพรรษาอยู่ที่ป่าวัดป่าเวฬุวันอรัญญวาสีนะครับ ตำบลเขื่องในอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี การศึกษาด้านปริยัติธรรมนักธรรมเอก หลวงปู่ประเสริฐท่านเป็นพระป่า และเมื่อถูกเสนอชื่อให้มีสมณศักดิ์ท่านก็ได้ปฏิเสธมาโดยตลอด แต่ต่อมาก็ถูกแต่งตั้งสมณศักดิ์เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2541 นะครับ ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูโสพลธรรมคุณาภรณ์นะครับ และต่อมาได้รับหน้าที่เป็นพระอุปัชฌาย์เจ้าคณะตำบลเขื่องใน วัตถุมงคลของหลวงปู่ประเสริฐนะครับ ต่างมีประสบการณ์มากมายนับไม่ถ้วน ผู้ที่มีจิตศรัทธาในองค์หลวงปู่ต่างสัมผัสถึงความเมตตาต่อลูกศิษย์ลูกหา วัตถุมงคลหลาย ๆ อย่างก็แจกเป็นที่ระลึกล้วนมีประสบการณ์ที่เกิดจาก บารมีขององค์หลวงปู่ แต่ องค์หลวงปู่ประเสริฐจะถ่อมว่า หลวงปู่ผางท่านเมตตาให้ต่างหาก ผู้ใดมีวัตถุมงคลของท่าน ก็ต่างหวงแหน เพราะบูชาแล้วเกิดประสบการณ์มากมาย ขอให้องค์หลวงปู่ธาตุขันธ์สมบูรณ์แข็งแรง อยู่โปรดลูกหลานตราบนานเท่านานครับผม มาพบกับเต้ยชนินทร์ได้ใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับผม